วันนี้นะครับพามาดูเหรียญปราบอริราชหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่าน จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ เป็นยังไงนะครับ ไปดูกันนะครับ เหรียญนี้นะครับมีบล็อกเล่นนะครับ มีบล็อก 2 ตากับตาเดียวนะครับ เหรียญนี้เป็นบล็อก 2 ตานะครับ นี่ก็จะมีเม็ดตาหลวงพ่อครบทั้งสองข้าง ส่วนตาเดียวนะครับจะมีแค่ตาขวานะครับ ราคาก็แพงกว่ากันนิดหน่อยนะครับ อยู่ที่สภาพความสวยเป็นหลักนะครับ องค์นี้มีการตอกโค้ดบริเวณไหล่หลวงพ่อนะครับนะธรรมชาติของพระแท้นะครับ นี่การตอกนะครับ แรงสาดแรงปั๊มนะครับ แบบนี้นะครับ นี่ดูง่ายๆเลยนะครับ ส่วนด้านหลังเป็นพญาครุฑนะครับ นี่เขียนว่าปราบอริราช แบบนี้นะครับ พี่เพื่อนๆนะครับ จดจำภาพจดจำราคา เหรียญปราบอริราชหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่าน 1,000 บวกลบครับ